สิเว้าเรื่องโจรปล้น โจรปล้นหมู่บ้านในสมัย พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสองนี่ล่ะ เพราะว่า เพราะว่าใหญ่ ใหญ่ ใหญ่จนเข้า ป. หนึ่งแล้วนะ จื่อ จื่อได้ว่าเข้า ป. หนึ่งละ โจรปล้นในหมู่บ้าน สมัยนั้นตำรวจบ่มีเดะ คันเรือนใดได้มี มีข่าวว่าเรือนใดมีเงิน เช่นขายงัวขายควายจั่งซี้ เงินสมัยนั้นก็มาจากขายงัวขายควายล่ะ โจรสิเข้าปล้น วิธีเข้าปล้นเขาก็สิยิงปืนขึ้นฟ้า ห้ามผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ใดเข้ามาผู้นั้นตาย เขาสิปล้นเรือนหลังนี้จั่งซี้ ทุกคนก็ช่วยกันบ่ได้เดะ ช่วย ช่วยเหลือกันบ่ได้ ก็ได้เขาปล้น เขาปล้นคันเอาทรัพย์สินให้เขา เขาก็บ่ฆ่า เขาได้ตามจำนวนที่เขาต้องการแล้วเขาก็ไป ในขณะที่เสียงปืนดังขึ้นน่ะ สมัยนั้นพ่อ พ่อค้า ค้าข้าว ค้าข้าวนี่เป็นพ่อค้ารับซื้อข้าว พ่อสิเอาเงินมา มาจาก อั่น มาจากเถ้าแก่ เทื่อละหมื่น เทื่อละหมื่นบาท เงินหมื่นบาทสมัยนั้นนั่น ถ้าคิดเป็นเงินสมัยนี้มันก็หลายแสนบาทเดะ เพราะว่าเงินหมื่นบาทน่ะ ซื้อข้าวเปลือกนี่ได้ ได้ ได้สองรถสิบล้อพู้นเดะ เงินหมื่นบาทน่ะ บัดนี้พ่อเอาเงินหมื่นบาทมาไว้เรือน แม่ก็ย้าน เพราะว่าย้านโจรมัน ย้านโจรมันรู้จักว่ามันสิสืบว่าบ้านในหมู่บ้านนี่ไผสิรวย ไผรวยกว่าหมู่จั่งซี้นะ บัดนี้พอ พอดังเสียงปืนดังขึ้น แม่ก็เลยพาลูกอะหนีไปอยู่กระท่อม กระท่อมคนทุกข์ยากอยู่ อยู่หลัง อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านของ ของพี่ Kratin เนี่ย ในสมัยนั้นสิมีกระท่อมคนทุกข์ยากอยู่หลังหนึ่ง อยู่ใน อยู่ในป่ามะขามหลังบ้าน แม่ก็สิพาลูกหนีไปอยู่หั้น ให้พ่ออยู่เรือนผู้เดียว พ่อก็สิเอาเงิน แม่ แม่บอกให้พ่อเอาเงินไปเสื่อง พ่อก็สิเอาไปเสื่อง แบ่ง แบ่งเสื่องในสอบข้าวสาร แบ่งเสื่องไว้นำหัวเสา แบ่งเสื่องไว้นำ นำหม้องใดที่พ่อคิดว่าเสื่องได้หั้นแหละ แล้วก็ฟังเบิ่งว่าคันเขาเจ้าปล้นแล้ว เขาก็ เขาเจ้าก็สิยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วก็ยิงปืนรัวรัวขึ้นฟ้า แล้วเขาเจ้าก็ออก ออกจากหมู่บ้านไป คนก็จั่งสิแตกตื่น ก่อนปล้นก็สิยิงปืนซะก่อน ปล้นแล้วก็สิยิงปืนขึ้นฟ้าคือกันบัดนี้ บัดนี้แม่ แม่นั้นย้านแรงหลายพาลูกไปลี้ พาลูกไปลี้มีแต่พ่อน่ะอยู่เรือน ถ้าสมมุติว่าโจรมาพ่อก็สิหนี หนีผู้เดียวจั่งซี้นะ ถ้าโจรบุกขึ้นมาบ้านจั่งซี้ เป็นเรื่องราวสมัย สมัย พ.ศ. สิบเอ็ด สิบ พ.ศ. สิบเอ็ด สิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง ตอนพี่ Kratin อายุประมาณจักอยู่ ป.หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นสำหรับ สำหรับคนสมัยนั้น ถ้าผู้ใดบ่ให้เขาเจ้าก็ฆ่า ถ้าผู้ใดให้เขาเจ้าก็บ่ฆ่า พี่ พี่ Kratin ก็จื่อ จื่อเหตุการณ์ต่างต่างที่มันสำคัญได้ก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังว่าโจรสมัยนั้นน่ะ คือกันกับในหนังนี่ล่ะ คือกันกับในหนังเรานี่ล่ะ ปล้น ฆ่า ชิงทรัพย์ ได้เบิดเลย หั้นล่ะ เว้าให้ฟังส่ำนั้นล่ะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อ